เดี๋ยวผมพามาเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆ งัวกำลังเล็มหญ้ายามมื้อแลงนะครับ ช่วงนี้จะกินหญ้าดี หน้าฝนหญ้าก็โป่งหลาย บรรยากาศ ตัวนี้โบด เอาบรรยากาศรอบๆ ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ กล้องก็สั่น นกตื่นคน มาบ่ตื่นแล้ว แดงเข้มทุกตัว มันก็มีเป็นบางตัวที่ยังบ่เข้มนะครับ เลือดบ่ร้อย บราห์มันเลือดบ่ร้อย ต้องผสมไปอีกสัก 2 ถึง 3 รุ่นนะครับ ถึงจะเลือดร้อย บรรยากาศ อันนี้ก็ไถปลูกหญ้าฮามาต้าครับ ไว้ท่าหน้าฝน เวลาลงนาเฮาก็บ่สามารถสิไปเลี้ยงอยู่นำไฮ่นาได้ ก็ต้องปลูกหญ้าไว้เพื่อจะสำรองให้งัวได้กินนะครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ สวยงามครับ ธรรมชาติบ้านเฮา